สวัสดีค่ะทุกคน bew Varaporn นะคะ บิวมาอีเวนต์กับ Innisfree นะคะที่สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้พักอยู่ที่ Marina Bay Sands Hotel นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน ตรงนั้นคือที่จัดอีเวนต์ของเราในครั้งนี้ Garden by the Bay เจอกัน นี่ดูวิวสวยมาก โอเคค่ะทุกคน บิวคงจะต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนรอเราอยู่นะคะ ขอแต่งหน้าเปลี่ยนลุคเพื่อที่จะไปเจอกับเพื่อนๆที่เป็น เค โอ แอล แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์จากหลายๆประเทศนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยจะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนๆหลากหลายประเทศกันนะคะ Go go Innisfree นะคะ เพราะว่าสีเขียว Hello everyone, I'm Bew Varaporn. As you may know now, I have my own YouTube channel. It's called Bew Varaporn. I'm doing making videos, sharing myself, sharing my life and some trips. I'm waking up to do what I like, be able to go to where I wanted to go, get to know nice people around the world. This is my story. Nice to meet you guys. Bye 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 bye.
Indonesia influencers, where are you ladies?
Hello everyone, my name is Alika. I'm from Indonesia.
All of my videos have a generally quite like a T M I vibe, so <laughs> so one and kitchen.
ตอนนี้ทุกคนกำลังเมาเมากันเรื่อง Innisfree
Makeup remover,
Serum นะคะ นี่นะคะเป็นซุปนะคะ อร่อย You know what I mean? You know? อร่อย In Thai. It means delicious.
But I, I feel like it's so
นี่นะคะ เรากำลังจะไปอีเวนต์ตอนเย็นนะคะ Garden by the Bay นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสิงคโปร์ครั้งแรกของพี่ฟ้าตื่นเต้นไหมคะ สวยไหม
สวยมาก ชอบที่มีต้นไม้เยอะ
ไม่ถึงพี่บิวสวยใช่ไหมคะ ทุกคนคะ ถ้าใครได้ดูคลิปบิวก็จะรู้ตัวตนของพี่ฟ้าว่าจริงๆพี่ฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนตลกค่ะ
เฮ้ยเราเป็นคน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขามา จุ๊จุ๊นี่นะคะ เป็นอีเวนต์ตอนเย็นของเรา
Move this around, touch it, feel it. Alright, it's inside the screen, right? I make virtual into reality becomes
อ่าฮะ
Did you feel
Feel what?
the magic in your hand? Very slowly open up your hand.
Yes. ว้าว เฮ้ยแกมันมาจากไหนวะ เขา แบบ
Thank you very much.
น้องฝนเอาสีอะไรคะเนี่ย
สรุปเปิดมาเป็นสีรุ้ง
สีรุ้งสีรุ้ง
ไป
yellow one
yellow one ค่ะอ่ะ
yeah
กดลงไป
ยังไงให้เหรอ
เอ
เออ
อ yeah
Pick one puzzle and find a matching partner. Yeah, pick one each puzzle. Find you have to find from inside.
อ๋อเขาให้หาเนื้อคู่
Yeah, the matching partner.
โอเค thank you เขาให้เราหาว่ามีใครที่ต่อกับเราได้ เฮ้ย สนุกอ่ะ ตอนนี้เรากำลังทำความรู้จักกับกลุ่มอื่น
Hi, Sahar. Hi.
จาง
Brenda.
จาง
Vietnam.
No. Nah. Anybody have a
Yeah.
We meet
Got it?
Bill, right?
Okay.
Got it. Yeah.
She got it.
Uh, she's my best friend now.
Okay.
I found my partner. Bill, Bill, Bill.
นี่ perfect match นะคะ
โอ้ยมาก เขาแบบงง โอ้ โอ้ my god ถ้าโบอยู่อะแกเล่นใหญ่กว่าโบ Morning ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะคะ ซึ่งบิวแต่งตัวเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้า วันนี้มีซ้อมตอน สิบโมงครึ่งซ้อมตอบคำถามนะคะ ซึ่งบิวคิดว่าเวลาต้องขึ้นไปเวทีทีไรจะประหม่าทุกทีเลยแบบตื่นเต้นมากขนาดเมื่อวานแนะนำตัวยังแบบ <gasps> ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าบิวได้อันนี้มาด้วย นี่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 เป็น Welcome Gift นะคะ ก็คือเมื่อคืนอะเราใช้เซ็ตใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บนี่นะคะใช้จริงไรจริง อันนี้เป็น Green Tea Cleansing Gel to Foam นะคะ ของ Innisfree เนี่ยใช้ดีมากก็คือเขาจะเป็นแบบเจลก่อนนะคะ แล้วก็พอล้างไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นโฟม เป็น two in one step เลยนะคะอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ใช้ดีมากเลยทุกคนแบบลบเครื่องสำอางพวกแบบกันน้ำได้เป็น Green Tea Cleansing Oil แล้วก็อันนี้แบบคือดี ไม่ว่างไม่ไหวแล้ว เป็น Eye and Face Ball นะคะ ก็คือเป็นที่ทาใต้ตาที่แบบว่ามีลูกกลิ้งเลยอะเดี๋ยวใช้ให้ดูนะคืนนี้ แล้วก็มีตัวนี้ที่เราเพิ่งใช้ไปเมื่อเช้านะคะ นี่นะคะ เป็นตัวเด็ดของเขาที่เรามาเพราะเขาเลยค่ะวันนี้ Innisfree Green Tea Seed Serum นะคะ แต่ว่าเป็น new packaging ของเขานะสุดท้ายค่ะ มีเซรั่มแล้วก็ต้องมีครีมนะคะ อันนี้เป็น Innisfree Green Tea Seed Cream นะคะ ก็คือเมื่อวานอย่างที่เราได้ดู present อะไรของเขาไปอะคือแบบมันน่าใช้มากเลยค่ะทุกคนแบบเราก็ใช้ไปแล้วด้วยนะคะ ลงก่อนแต่งหน้า แล้วเรามาแต่งหน้าทำผมกันดีกว่านะ เราทำผมลอนมามากขึ้นเวทีนะคะวันนี้ ทุกคนบิวแอบบอกนิดนึงบิวปวดหัวมากเลยอ่ะเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานอะขึ้นเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วก็มาถึงเนี่ยประมาณบ่ายโมง แล้วก็มีเวลาเก็บของประมาณสิบห้านาทีรวมเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่งานเลยเออก็เลยมีความรู้สึกว่าแอบเหนื่อยนิดนึงแล้วก็อากาศร้อนเมื่อวานก็เลยรู้สึกแบบเพลียๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้เต็มที่มากเพราะว่านอนเต็มอิ่มไหมเต็มอิ่ม นอนสบายเตียงดูดมากแล้วก็เราเตรียมผิวมาดีแล้วเมื่อวานแบบแอบอายคนอื่นบ้างเลยค่ะ มันเป็นเป็นคราบนิดนึงตรงเนี้ยเพราะว่าบิวอะไม่ได้ทาครีมก่อนลงรองพื้นนะเพราะว่าบิวอะแต่งหน้าในรถเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอย่างวันเนี้ยลงครีมก่อนนะอันเนี้ยลง green tea seed serum แล้วก็ green tea seed cream นะคะก่อนฉะนั้นเนี่ยหน้ามันก็จะไม่เป็นคราบทุกคนเพราะว่าหน้าบิวอะจะค่อนข้างผสมผิวผสมบางวันก็แห้งบางวันก็มันบางวันก็อับผสมกันก็เลยงงว่าแบบเหมือนหน้าเราเป็นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะทุกคนเอ๊ะจะเอาน้ำหรือจะเอาแห้งเนาะเฮ้ยแต่ทุกคนเมื่อวานอะก็คือนั่งเป็นกลุ่มใช่ป่ะคือจะไม่ได้นั่งกับเพื่อนๆแบบไม่ได้นั่งกับบิงกับพิงกับฟ้ากับน้องฝนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะให้นั่งแยกกันแบบเป็นแต่ละประเทศประเทศประเทศผสมกัน อย่างบิวก็นั่งกับฟิลิปปินส์อินโด เวียดนาม สิงคโปร์เกาหลีนะคะ ที่เป็นฝาแฝดอะน่ารักมากเลยสองคนนั้นอะน่ารักสุดๆไปเลยอะค่ะทุกคนเขาจะเดินแบบตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กของเขาอะคือเขาน่ารักบอกตรงนะว่างานเมื่อวานอะคือเพิ่งเจอกันครั้งแรกแล้วทุกคนแบบคุยกันน้ำหลับตับไหมอ่าไม่ใช่น้ำไหลไฟลุก ตอนแรกเราก็แอบมีกลัวๆใช่ไหมว่าเออเขาจะยังไงนะ คือหลากหลายอาชีพมารวมกันบางคนก็เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือแบบทุกคนข้าวไม่ได้กินเลยแบบโอ้คุยกันเมาสนั่นรวมๆแล้วคือ friendly มากแบบว่าน่ารักทุกคนเลยอะวันเนี้ยเราไปซ้อมก่อนไปกินข้าวไปซ้อมแล้วก็สุดท้ายไปทอล์กโชว์ทอล์กโชว์เสร็จแล้วก็ว่าง แล้วก็ตอนห้าโมงมาเจอกันใหม่ แล้วก็มาเจอยุนอาด้วยค่ะทุกคนยุนอ อุ้ย It's me in sky. Hello
ฮัลโหล
ว่ายังไงเสร็จแล้วเหรอกินเลยก็ได้นะ
เสร็จแล้วอะจะกินเลยปะ
เสร็จพร้อมสวยกินข้าวเนาะ
โอเคเสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะสวยเลยค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันค่ะ
โอเคค่ะค่ะเจอกันค่ะ
<laughs> บาย ไปค่ะ เดี๋ยวอิดมินสกายจะด่าเราได้นะคะเพราะเราช้า เพราะว่าเราปลุกนางมานานแล้วอะไรเดี๋ยวไปเจอพี่ฟ้ากันนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวกันค่ะ bye นี่เขียวใบตองมาแล้วค่ะ
ใบตองใบตองกล้วยหอมค่ะกล้วยหอมใบตอง
ไปค่ะกินข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นเขียวแบบ Innisfree อันนี้เป็นเขียวแบบใบชาที่เพิ่งงอกมา
Innisfree เพิ่งงอกไม่
เป็นใบชาแบบที่เพิ่งเก็บได้
ชาเขียว อืมเขียวอ่อนๆอืม
เขียวอ่อนๆต่างแต่ลงตัว
อันนี้แก่
ว่าฉันแก่ นี่เป็นอาหารเช้านะคะ เป็นออมเล็ต แล้วก็มีpeanut butter กับขนมปัง แล้วก็น้ำส้มกับมะม่วง ทางนู้นนะคะ เป็นผู้ดีอังกฤษนะคะ กินชา
อ่า
กินชาตอนเช้า แล้วก็เป็นอะไรคะเนี่ย สลัดแล้วก็โอ้สวย
สลัด ข้าวผัด
สวยมาก
แล้วก็ไข่
โอ้สวย
ต้องกินอะไรสวย
<laughs> อาจิบชาค่ะ โอ้อุโมงค์บนทีเดียว
ๆนี่เส้นทางสายเขียว เออเขายังทำไม่เสร็จ
ใส่เสียงด้วยถึงโป๊ะ
ถึงโปะ
ตอนนี้บิวก็อยู่หลังเวทีนะคะทุกคน บิวเป็นกลุ่มที่สองนะคะ ต่อจากกลุ่มแรกนะคะก็ ตื่นเต้นมากเลย เป็นอะไรไม่รู้เวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆตื่นเต้น
Okay, then hi here too.
Yeah.
Well, it's great to know all these great tips on how to keep your skin hydrated after cleansing.
Innisfree gel to foam cleanser, because when I use this, it's gonna be gel first. Yes, it's gonna be gel, can remove light makeup easier, and then it's gonna be foam, can remove heavy makeup, so the face.
The one with the most hydrated skin.
หาคนหน้าเปียกๆน่ารักอ่ะแฟนคลับจากสิงคโปร์
เย้ฮัลโหลทุกคนถึงห้องแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเสร็จอีเวนต์นะคะ แล้วเราก็ไปเดิน art gallery มานะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนิดหน่อย และคือตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง ซึ่งเรามีเวลาพักอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอ ยุนอา กันค่ะทุกคนนี่จะยืนอาครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก แต่ว่าสิ่งที่ตื่นเต้นเหนือสิ่งอื่นใดคือเปิดห้องเข้ามาแบบพนักงานทำความสะอาดที่นี่คือแบบน่ารักมากๆทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อคืนอะเหนื่อยมากแล้วคือไม่ได้จัดห้องไม่ได้อะไรแบบคือทุกอย่างคือโยนโยนโยนแล้วทีนี้คือแบบกลับมาถึงห้องจริงๆในกระเป๋าเดินทางมีรองเท้าแต่เขาเอาออกมาวางให้เราส่งคู่แบบนี้แล้วคือแบบทุกคนดูเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างเลยอะเออดีอะแล้วคือนี่ค่ะกระจัดกระจายมากจัดเรียงสวยงามวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับโอ้โหสุดยอดไปเลยอะโอเคค่ะบิวก็ขอเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน อันนี้คือหม้ออะไรนะ ชาบู เออ เหมือนอยู่จักรพรรดิอะไรสักอย่างหม่าล่ากับอะไรนะคะ original original โอ้ยพิงเป็นวีแกนเหรอคะ เปล่าเนื้อยังไม่มา ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นประมาณแปดโมงนะคะ เมื่อคืนเราไป rooftop ข้างบนนะคะ แล้วก็ดึกดื่นกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอะไปเจอเพื่อนสิงคโปร์นะคะ น่ารักมากเลยอะเขาเป็นคนน่ารักมากๆ เขาเป็นคนที่แบบคิดบวก เป็นคน energy เยอะมากนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบทุกคน happy ทุกคน enjoy แบบก็คือมาอีเวนต์เนี้ยได้เพื่อนกลับไปเยอะเลยแบบดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ วันนี้แดดแรงเปรีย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 ง แดดแรงมากแต่วิวสวยเหมือนเดิมบิวด้วย ฮะอะไรนะ บิว อย่างที่บิวบอกไว้นะคะทุกคนบิวจะมาใช้ให้ดูทีละตัวเลยเพราะว่าบิวอะกำลังอินอยู่เครื่องมันกำลังร้อนนี่นะคะทุกคนคือตัวเนี้ยตั้งแต่วันแรกเลยที่บิวได้ดู present ของเขานะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้นกำเนิดอะไรยังไงมายังไงนะคะ Green Tea Seed Serum เนี่ยก็คืออันเนี้ยเขาเป็น new package นะคะที่จะวางขายในเดือนเมษายนนี้นะคะนี่ดูก็คือส่วนผสมข้างในอ่ะก็คือเหมือนเดิมใช้ดีเหมือนเดิมแหละบอกเลยว่าอันนี้บิวจะเก็บไว้เพราะว่าบิวอ่ะมีอยู่ที่บ้านสองอันแต่บิวไม่เคยได้ใช้หมดเลยค่ะทุกคนเพราะว่าโบเอาของบิวไปตลอดเวลางงงงช่วงนี้คนในโซเชียลติดคำว่างงแบบทำไมน่ารักอ่ะงงทำไมใช้ดีอ่ะงงทำไมแดดแรงอ่ะงงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะล้างหน้าเสร็จอ่ะใช้ภายในสามวิอ่ะทุกคนจะใช้ดีมากเลยนะมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วแล้วก็ถามว่าเขาช่วยอะไรใช่ไหมคะทุกคนหนึ่งเลยคือแบบความชุ่มชื้นอ่ะอันดับหนึ่งเลยทุกคนคือเรียกได้ว่าเป็นแบบเซรั่มอันดับหนึ่งที่เกาหลีเลยแบบแล้วคือโบอ่ะเป็นคนที่แบบผิวหน้าแพ้ง่ายนางชอบตัวนี้มากเลยนะมันเหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายด้วยนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น Innisfree Green Tea Seed Cream นะคะตัวนี้บอกเลยว่าบิวอ่ะเพิ่งเคยใช้เพราะว่าบิวไม่เคยใช้เลยบิวเคยใช้แต่ตัวนี้นะคะก็ส่วนผสมหลักๆของเขาก็คือมาจาก Green Tea คือเขาแบบค่อนข้างมีความละเอียดแล้วก็มีความแบบพิถีพิถันในการผลิตออกมานะคะทุกคนส่วนผสมหลักๆของเขามาจากธรรมชาติแบบค่อนข้างสูงมากแบบประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติซึ่ง ดีต่อใจ เห็นว่าบิวเอามาลงก่อนแต่งหน้าได้ด้วยเพราะว่าเขาอะเห็นไหมค่อนข้างซึมง่ายแล้วก็จะแบบผิวฉ่ำๆแบบเกาหลีเลย เนี่ยแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งให้เขาซึมเข้าไปนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่แบบโอ้ amazing เพิ่งเคยลองใช้นะคะ แล้วแบบเอ้ยมันใช้ง่ายมากเลยทุกคนอันเนี้ยคือ Green Tea Seed Eye and Face เอ๊ะใช้ยังไงกดตรงนี้นะ ปึ้งเห็นไหมครีมออกมาแล้วอะแล้วเราก็ทาได้เลย ตุ้นให้แบบว่าเออครีมแบบซึมซาบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกแบบเย็นๆอะตัวนี้ก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นรอบดวงตาเรานะคะ แบบใครนอนดึกหรือว่าแบบโอ้ยรู้ตัวแน่ๆว่าพรุ่งเนี้ยตื่นสายแบบโบกลงไปค่ะ ดีจริงเลยจริง แต่สิ่งที่เมื่อวานอะบิวไปพูดบนเวทีก็คือตัว gel to foam ตัวเนี้ยมัน amazing มากเลยทุกคนคือมันเป็น two in one step ก็คือตอนแบบที่เราใช้อะเออเขาก็จะแบบเป็นเจลไว้บีบออกมาเป็นเจลสักแป๊บหนึ่งอะก็แบบเอ้าเป็นโฟมแบบคือ gel to foam แบบล้างเครื่องสำอางได้ด้วย แล้วก็clean หน้าไปได้เลย ไม่ต้องแบบเช็ดให้หมดอะไม่ต้องเช็ด cleansing ให้หมดอะส่วนถ้าแบบใครแบบแต่งหน้ายังหนักหน่วงแบบแต่งหน้ากันน้ำมันหนักมากนะคะ แนะนำตัวนี้เป็น green tea cleansing oil นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยจะล้างพวกเครื่องสำอางกันน้ำได้พวกมาสคาร่าที่แบบกันน้ำหนักๆเลย แล้วก็แบบคือเหมือนเขาเป็นตัวทำละลายได้ดีอะแบบเออแบบหมดจดเลยอะก็คือใช้สองตัวเนี้ยคู่กัน work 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 และที่สำคัญอะเป็นแบบ cleanser ที่แบบว่าบำรุงผิวเราไปในตัวด้วยก็คือยังมีส่วนผสมของ green tea อยู่นะคะทุกคนดีจริงเลยจริง แล้วเราก็คือลงรองพื้นอะไรเงี้ยไปได้เลย คือบิวจะลงผิวให้ดูอย่างเดียวนะคะ วันนี้เพราะว่ารีบ เห็นไหมทุกคนผิว อันนี้ยังไม่ได้ทานะคะ รักผิวตัวเองค่ะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ที่บิวเอามาแต่งให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวบิวขอรีบๆๆไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ทานข้าวอะไรเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสรุปทริปนี้ที่มาก็คือประทับใจมากๆ เพราะว่ามากับแบรนด์ที่เออเราใช้เองจริง ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ได้มารู้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้มารู้จักเพื่อนใหม่ ๆนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของอีเวนท์ที่แบบว่าเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ของ Innisfree Green Tea Seed Serum ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆนะคะก็ต้องแบบขอบคุณ Innisfree นะคะที่ดูแลบิวเป็นอย่างดีดีดี เอาไปเลยค่ะ ตริงหัวใจหนึ่งดวงก็เป็นอีเวนท์ที่รู้สึกว่าเออมีความประทับใจแบบเพื่อนร่วมทริปคือดีอะนึกออกปะเพราะว่าจริงๆแล้วบิวอะรู้จักกับฟ้าแต่บิวไม่รู้จักกับคนอื่นเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออทุกคนน่ารักอะแบบเป็นกันเองทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนสิงคโปร์คนหนึ่งน่ารักมากนี่เขาทำของมาให้บิวด้วยอะเป็นของขวัญเนี่ยของขวัญเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ คือเขาเป็นคนสิงคโปร์ที่แบบเขา direct message มาหาบิวตั้งนานแล้วว่าแบบเออ you จะมาอีเวนต์ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวแบบเจอกันนะอะไรเงี้ยทุกคนคือมันเป็นสิ่งที่แบบมาจากใจอะไม่ต้องแบบให้อะไรจริงๆมาก็ดีใจแล้วแต่คือแบบเขาน่ารักมากเขาแบบ bew Varaporn ดีเราสู่สิงคโปร์วันที่แล้วก็แบบบิวโกโบกินแบบเฮ้ยน่ แล้วเขาบอกบิวนะว่าเขาอะเขียนภาษาไทยครั้งแรกนี่เขาบอกว่า Welcome to Singapore here is my favorite นี่แล้วก็แบบมี ไอ จี เขาอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยดีใจอะคือแบบคือดูรู้ว่าแบบทำด้วยความแบบตั้งใจอะทุกคนแบบบางอย่างมันไม่ต้องอะไรมากมายแต่ว่า พูดไม่ถูกค่ะชอบแบบเอ๊ะแต่ว่าในนี้คืออะไรอีกอย่างหนึ่งนะไหนลองดูซิทำไมเขาถึงให้ลูกอมอันนี้นะอ๋อเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่เขาชอบใช่ไหมเขาก็เลยให้เรามานี่เม็ดจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะอร่อยอร่อยอร่อย If you are watching, I want to say thank you so much. I'm glad we met and thank you for the gift. Love you. ก่อนกลับนะคะเข้า Cloud Forest กัน
มา ถึงแล้วค่ะ Garden the Bay
ครั้งแรกของพี่ฟ้านะคะ มันสูงจริงๆทุกคนดู